สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะชวนมาทำเค้กวันเกิดค่ะ แต่ว่าเป็นเค้กที่สวยมากนะคะ นั่นคือ เค้กตัวอักษรค่ะ วันนี้นะคะนุ่นทำเป็นตัว N เป็นชื่อนุ่นนั่นเองนะคะ สวยงามมากทำไม่ยากเลยนะคะ แต่ว่าหรูหรามากๆเลยนะจ๊ะ อันนี้ขอไม่ชิมนะคะ แต่รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ไปะก่อนจะไปทำนะคะ ก็ subscribe กันนะ สูตรอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ไปเริ่มทำกันเลย เริ่มทำตัวเนื้อเค้กกันนะคะ วันนี้จะทำเป็นเนื้อชิฟฟ่อนที่แบบ ขั้นตอนไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ เริ่มจากไข่ขาวนะคะ โทตี้หัวตีไม่เปียกไม่เลอะไม่มันนะคะ ไข่ขาวไม่มีส่วนผสมของไข่แดงและน้ำเจือปนนะคะ ใส่ครีมออฟทาร์ทาลงไป นะคะ แล้วก็ ตี พอเป็นฟองหยาบๆแล้วนะคะ ทยอยใส่น้ำตาลลงไปเลย โอเค เอาตั้งยอดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะผสม ไข่แดงนะคะลงไป ไข่แดงนะคะ คนก่อน คนผสมนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ โฟค่ะ โฟให้เข้ากัน ปาดข้างๆพับ ปาดตรงกลางพับนะคะ พอไข่แดงเข้ากับไข่ขาวแล้วนะคะ เราจะร่อนแป้งใส่ลงไป แป้งเค้กนะคะ ร่อนแป้งเค้กใส่ลงไป แล้วก็โฟค่ะ ให้เข้ากัน ตรงกลางด้วยนะ เพราะว่าบางทีตรงกลางมันจะมีแบบ ถุงแป้งที่มันไม่เข้ากันนะคะ พอเข้ากันแล้วนะคะ ให้ตักส่วนผสมขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ใส่ลงไปในนม แล้วก็ คนให้ส่วนผสมนะคะเข้ากัน ก็คือเป็นการ ปรับ ความข้นก่อนของเหลวนะคะ ให้ มีความข้นๆพอๆกับส่วนผสมของเราแล้วเดี๋ยวมันจะเข้ากันง่ายขึ้นนะคะ เราก็ใส่ลงไป แล้วเราก็ โฟลให้เข้ากันค่ะ เข้ากันเรียบร้อย ส่วนผสมยังจะต้องข้นฟูแบบนี้นะคะ ถ้าเหลวแปลว่าข้นมากไป ตีเมอแรงไม่ได้ที่นะจ๊ะ โอเคปะ เอาไปใส่ พิมพ์เข้าอบกันจ้า ใส่พิมพ์นะคะ วันนี้ใช้ถาดไซส์ 13 คูณ 11 นะคะ คือถ้าใครจะทำตัวหนังสือใหญ่กว่านี้ก็ไซส์ใหญ่กว่านี้เบิ้ลสูตรไปนะคะ แต่วันนี้ตัวหนังสือที่นุ่นทำอะไซส์มันจะแบบไม่ได้ใหญ่มากก็จะแบบขนาดกลางๆพอดีพอดีนะคะ ถ้าใครทำตัวใหญ่ ก็เบิ้ลสูตรใช้ถาดใหญ่ขึ้นนะคะ เราจะเกลี่ย ส่วนผสมนะคะ เข้ามุมทั้ง4ด้านก่อน เราจะไม่เกลี่ยไปเกลี่ยมานะคะ เพราะว่าถ้าเราเกลี่ยไปเกลี่ยมาฟองอากาศเราจะหายหมดนะคะ ลากมาจากตรงกลาง จะไม่แบบถูซ้ายถูขวาถูซ้ายถูขวาอย่างนี้ไม่เอา พอเราเกลี่ยถาดได้แล้วนะคะ เราจะใช้ไพ่ก็ได้หรือ สเคปเปอร์ก็ได้นะคะ ปาดให้เรียบ นี่ พยายามปาดให้เท่าๆกันนะคะ ความหนาเท่าๆกัน โอเค กระแทกพิมพ์1ครั้งค่ะ ไปเข้าอบกันค่ะ เข้าอบนะคะ 170 องศาไฟบนล่างนุ่นไม่ได้เปิดพัดลมนะคะ ประมาณ 18-20 นาทีนะคะ หรือจนกว่าจะสุกเลยค่ะ อบสุกแล้วเรียบร้อยนะคะ พอสุกแล้วเดี๋ยวเราเอาออกจากถาดพักบนตะแกรงนะคะ ดึงกระดาษออกเลยนะคะ แล้วก็รอให้เย็นสนิทนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปตีครีมกันค่ะ มาตีวิปปิ้งครีมกันนะคะ วันนี้นุ่นใช้วิปปิ้งครีมตัวนี้เลย Shineroad นะคะ ของยี่ห้อไฮโรสนั่นเองนะคะ ตัวนี้เด่นดังอยู่แล้วนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องความคงตัวสูงอยู่ตัวสูงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นวิปปิ้งครีมแบบ non-dairy นะคะ ที่แบบว่ามีความหวานมันกลมกล่อมหอมอร่อย ครบเลยในกล่องเดียวนะคะ แล้วก็สีเขาค่อนข้างที่จะขาวสว่างเลยนะคะ เหมาะสำหรับปาดเค้กตกแต่งเค้กอะไรพวกนี้เนี่ย ตัวเนี้ยตัว Shineroad เนี่ยทำได้ดีมากนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกไปว่าสีเขาค่อนข้างขาวนะคะ แล้วเขาก็อยู่ตัวสูง เนื้อวิปก็คือเนื้อแบบเบานะคะ เนียนแน่นแล้วก็เวลาทานเข้าไปมันไม่เคลือบในปากนะ แม้ว่าจะเป็น non-dairy แต่ว่าไม่เคลือบในปากนะคะ แล้วก็ขึ้นฟูถึง 4 เท่า ก็คือเอาจริงๆอ่ะกล่องนึงตีได้เยอะมากมากๆนะคะ ตัวนี้ เนาะ ชาโรตัวนี้นะคะอ่ะตีเลยนะคะ นุ่นจะไม่ได้เติม น้ำตาลอะไรนะคะ เพราะว่าเขาหวานในตัวอยู่แล้วนะคะ คือรสชาติเขาดีอยู่แล้วนะคะ ตีเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าสีเขาค่อนข้างขาว เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปใช้อะไรได้หมดไม่ทำให้สีของขนมเพี้ยนเลยนะคะ สามารถผสมสีได้อะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ กับตัวชายโรสนี้นะคะทำขนมได้หลากหลายมากๆนะคะ เห็นไหมคะ ขาวเนียนฟูเบานะคะ นี่ ขาวจั๊วะเลยนะคะ เนียนมาก โอเคปะเอาไปตกแต่งเค้กเรากันค่ะ ตัดเค้กกันนะคะ ก็ วาดเลยว่าเราอยากได้ตัวอักษรอะไรวันนี้ก็ขอทำเป็นตัว N เป็นชื่อนุ่นละกันนะคะ ในวันนี้เนี่ย นุ่นจะใช้ แค่1ชิ้นอย่างนี้นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะตัดแปะเอาได้นะคะ ก็คือแผ่นล่างเราตัดแปะเอาเลย แล้วก็แผ่นบนเป็นตัวนี้นะคะ เริ่มจากหั่น ก่อน แต่ว่าถ้าใครอยากให้2ชั้นมันเท่ากันอะไรอย่างเงี้ย ตามชอบนะคะ ไม่ซีเรียส สามารถทำได้ เพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องบีบครีมลงไป มีตกแต่งผลไม้อะไรพวกนี้ก็คือมันก็แทบจะมองไม่เห็นอยู่แล้ว นะคะ โอเค ตัดเลย ตัวนี้เดี๋ยวเรามาใช้ตัดแปะกันนะคะ ต่อไปเราก็จะมา ตัดตามแบบที่เราวาดไว้นั่นเอง ตัดไปเลยจ้า เราก็จะมา บีบครีมกัน ตัวนี้นะคะ เอาออกก่อน วางตัวเอ็นนี้นะคะ ไปที่ฐาน จัดทรงให้ดีๆนะคะ จัดทรงให้สวยงาม วางให้ตรงอยู่ตรงกลาง โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราจะบีบครีมลงไปนะคะ เอาครีมใส่ถุงบีบนะคะ ใช้หัวบีบ 2A นะคะ เราจะบีบเป็นลูกกลมๆนะคะ ไล่ไปค่ะ แบบนี้ บีบเป็นลูกกลมๆอย่างนี้นะคะ โอเค เรียบร้อย เสร็จปุ๊บ ยกแผ่น นี้นะคะ วางลงไป กดนิดนึง กดนิดนึงนะคะ กดนิดนึง เราก็จะได้เค้ก2ชั้นแบบนี้นะคะ ด้านบนนะคะนุ่นใช้หัวบีบ 1M นะคะ หรือใครจะใช้หัวบีบแฉกอื่นๆก็ได้ หรือจะใช้แบบกลมแบบข้างในก็ได้นะคะ อันนี้ตามชอบนะคะ ข้างบนบีบให้สวยนิดนึงนะ ถึงแม้ว่าเราจะมีผลไม้อะไรปกคลุมก็ตาม แต่ว่า ควรจะบีบให้แบบว่าสวยงามก่อนนิดนึงนะคะ โอเค บีบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงไหนเป็นช่องโหว่ๆก็บีบเก็บงานนิดนึงนะคะ ทีนี้ตกแต่งด้วยผลไม้ หรือ ขนมอะไรอย่างนี้ตามชอบได้เลยนะคะ ตรงไหนแหว่งเราก็เติมนิดนึงค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะต้องเอาอะไรมาปิดอยู่แล้วนะคะ เอาตามชอบได้เลยนะคะ เค้กตัวอักษรเสร็จแล้วนะคะ น่ารักมากสวยมากทำเป็นเค้กนะคะ ไปให้คนรักให้ญาติพี่น้องได้เลยนะคะ อย่าลืมลองทำกันดูนะจ๊ะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย